สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิว ระบายที่เราระบายสีมา แล้วก็จะวาดรูปแต่ลืมดินสอ ใช้สีเลยดีกว่า แกะก่อน แกะ
หนูเก็บไปแล้วตรงนี้
เอาอันนี้ทับ
อะไรครับพี่
ทับอันนี้
นี่หนูเอาสีฟ้า แต่ตรงนี้ได้ไหม
วาดอะไรดี
อะไรก็ได้
วาดอะไรอ่ะ
หนูว่า แบบ
ไม่ไม่
มากะกอ หนูว่าแบบมากะกอ
อะไรอ่ะ เอาสีมา
ไม่เห็นบอกชื่อพี่เขาเลย ว่าชื่ออะไร
อ่ะ ชื่อพี่ใบเตยค่ะ
เดี๋ยวชื่ออะไรอีกนั้นทาราฮันเนบุญนะคะ
งั้น
นัทนาเด็กมันไม่ใช่นัทยาเดชบน แล้วพิมพ์ชื่ออะไร ชื่อ
ชื่อว่าน้องพิม
เนาะพูดดังๆให้กล้องสิ
ชื่อว่าน้องพิมค่ะ
<laughs> ตอนนี้สีเละเทะไปหมดแล้วฉัน ว่าอะไรดีฉันยังไม่รู้เลย
สีหนู ยังพิมพ์ว่าละกรเนี่ย
ฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้
งั้นก็ วาดกล้วยไหม
ขอวาดตัวการ์ตูนละกัน
กล้วยมันก็ต้องสีเหลืองสิลูก
เออกล้วยบ้านใครสีฟ้า
นี่สีเหลืองแต่สีเหลืองของพี่เต้ก็มี
สีเหลืองภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไร
เอ็นเดอร์ เอ็นเดอร์เหมือนมันเป็นโดน
อยากวาดป๊อกแคทได้แต่มันยาก
ก็แค่
โอ้ยพี่พี่จะวาดรูป ป๊อกแคทนั่นแหละ อะไรละ ค้นหา
น้องพิมพ์ก่อนแล้ว
ดู ภาพ
อะไรสีกล้วย เขียว
จะพอแล้วจะพอ หาเป็ดไป <laughs> ฉันนานมากเลยค่ะคุณค่ะ ทำไมกล้องกล้องเอียงอะพี่ ทำไมเอากล้องเอียง
ทำเป็นมุมกล้อง
ดูดิน้องว่าอะไรพี่ดูให้หน่อย เอากลับขยันมาสิ
ไม่ใช่
เอากล้องขยันมา
บอกว่ามันคือมักกอมักกอเล็ก
ระบายเร็วเดี๋ยวคลิปมันยาว
ใหญ่
<laughs> ไม่รู้แล้ว
สีแดงด้วยอย่าเล่นโบ
ยังเป็นทำสีรุ้งเหรอลูก
ใช่
ลุงกินน้ำเหรอคะ
อยู่อยู่ที่ก็ไปกิน
ป๊อปแคส
น้ำนั่นแหละ ตรงนี้ตรงนี้เป็นแก้วนะอ๋อแก้วที่ที่มันเป็น
รูปรูปป๊อปแคทรูปป๊อปแคทหา
ถุงถุง ที่มันเป็นถุงแบบนี้อ่ะ ถุงแบบนี้ได้ไหมแม่
เอาเลย
โอเค เอ้าทำไมเป็นวิดีโออ่ะ
ก็พิมพ์ว่ารูปสิ
เนี่ยพี่ว่ารูปอ่ะ ป๊อปป๊อปหาป๊อปบ่จือหาป๊อปบ่จือ ป๊อปแคทใส
ไม่ แม่
อืม
อันนี้อันนี้เป็นสีส้มไหมนะอ๋อสีส้มเข้ม
สีส้มภาษาอังกฤษอะไรลูก สีส้มภาษาอังกฤษ อ๋อ
โอ้ย
Red อืม ว่าการ์ตูนอะไรไม่รู้วะ ฉันงงไปหมดละ
ก็คือการ์ตูนแคท
หยุดหยุด ก่อน
มีเสียงตาด้วย เสียงดังก็คือตรงนี้แหละแม่
สีน้ำตาลภาษาอังกฤษนะลูก
ทุกคนตอนนี้เราก็ได้กดป๊อปแคท
ก็คือ
แล้วกดป๊อปแคทไป
แบบ
แบกอะไร
ยังคือ
เราได้กดป๊อป
แบก
สีดำ
แคทไป
แบกกับสีอะไร
มือ
สีดำ
สีน้ำตาลอะไร
เปล่า
อืม
ไม่ใช่หนูอันนี้แล้ว
เราขอใช้สีน้ำตาลวาด
อ่ะแล้วทำไมมันไม่อ้าปาก
หนูไม่วาดอ้าปาก
อันนี้ แหวก
black หรือ red
แบบ
ตอนนี้เราก็ได้กดป๊อปแคทไป เยอะมาก
เสร็จแล้วเดี๋ยวจะปอแม่
กดไปสองบัน
เห็นเขาแข่งกันอยู่นะ
แม่เสร็จแล้วเนี่ย
เออ ตอนเนี้ยประเทศ
เหรอ
ประเทศไทยอยู่อันดับที่สองแล้ว
แมว
เสียดาย
ใจ
เออ น้อง
ตอนแรก
หนูแล้ว
พิมพ์
อยู่ที่หนึ่งโอ้ยเงียบก่อน
ว่าอะไรก่อน อ๋อ
ช่างใช้สี่
ว่าอะไรนะ
ป๊อปแคท
น้องพิมพ์วาดอะไรลูก
วาด วาดคนกว่า
อืม
เอลย่า
พี่ว่าเหมือนนะ
ก็
อืม
วง
เหมือนเส้นอะ
กลม ได้ไหม
ก็เอาอันนี้ออกมา ชิบ
น้องพิมพ์ต้องตัดหน้าม้าเหินแล้วแหละแม่ว่า
ยืด
อ้
จะ
โอ
า
้คนเหรอลูก
ยืด ใช่
เก่งจังเลย
คนแบบนี้แม่
ใช่ป่ะไปดู
ใช่ แกแบบนี้กว่า
หุ่นไล่กา
ก็ เห็นไหม
หนูขำมากเลย
เห็นไหมแม่สวยไหม เนี่ยสีม่วง
สวยค่ะ
หนูจะใบสีเยนโบเนี่ย หน้าอันนี้หน้า
ปัดตา
หนูว่าหน้า ว่าหน้าตรงแบบ ตกตา
ทำไมตามันเล็กจัง
เขาเรียกตาเล็กเขาเรียกตาเหล่
ไม่ตาไปอยู่ เฉยๆแล้วก็ตาใหญ่ๆ คนละแบบเลยอ่ะ
เออวาดไปเถอะ วาดเล่น
เออว่าโอ้ยไอ้นี่มันก็จะออกอยู่ได้นะ
แม่ เสร็จแล้ว แม่
ๆค่ะ
ช่วยไหมเนี่ย
สวย
หรือว่าใหญ่ถุง
เอเลี่ยนใช่ไหมสีเขียวคนสีเขียว
ใช่ หนูจะว่าอะไรดี ว่าแบบนี้กลัวแม่เนี่ย ว่าฮาโลวีน
หนูขำปากมันนะพี่ ดูปากมันเหมือนขี้
แบบนั้นบ้านมั้ง
ขำ
แม่พี่จะว่าอะไรต่อดี ว่าแบบนี้กว่า ว่าไอติมบ่
ไอติมเลย
ไอติมว่า
ไอติมหรือไอติมคนกินหรือว่าไอติมหมา
ไอติมคนกิน ก็คือมันหยดใช่ไหมหยดหยดเป็นแบบนี้เลย ก็คือ เป็นแบบนี้ หยดทวนแถวจากแม่ ก็คือน้องพี อะไรที่ อีกแล้ว แม่รู้ว่าแบบนี้ได้ไหมอะ
ได้ค่ะ
แบบเอาน้องแค่แบบนั้น
ได้ค่ะ
ขำมากเลย
แต่ แบบเหมือนอันเนี้ย
ร้อนนะพี่ พัดลมพี่ไปหาพี่ตลอดเลย
ก็เอาไปเอาวันนู้นสิ
เดี๋ยวรีบระบายสิรีบระบายอ่ะหันไปหันไป
หันมาอีพัดลม
ไม่ต้องเปิดลูก
เปิดเรื่องของฉันไง
โอ้โห
แสง
คณะ
แสงมันเข้า
เรื่องของฉัน
อ่ะอ่ะ
เย็นมาก
อ้าว ไปหาไปหาคนนู้นอีกแล้ว
ไม่ต้องหันมาทางพี่ก็ได้
ทำไมของพี่ไม่มีสีสีดำ ของพี่ไม่มีสีดำอ่ะ
นี่มันกลิ้งลงไปข้างล่างแล้วนี่ไง
ทำไมสีมันเยอะจัง
มันก็รวมกันแล้วแหละ
มันตกมาตรงข้างหนูนี่แหละ
น่าจะใช่
หนูว่าอะไรต่อดีว่าแบบนี้ก็ยังไง เอ้ยออกไปเนี่ยเอ้ยออกไปแบบนี้เลยนี่ มันดับก่อนเนี่ย เอาสีเหลืองกับสีชมพูกันแน่ เอาว่าแต่สี หนูต้องเรียงแค่หน่อย อืม
ทำไมตัวแรกมันเหมือนไส้เดือนอะ <laughs> ตัวแรกเหมือนไส้เดือนมากค่ะ
ต้องไอ้นี่เหมือนด้วยใช่ไหม
แต่มันตลก
นี่แม่หนูเรียง
คุณน้องพิมพ์วาดเสร็จแล้วเหรอคะ
อย่าช้าหนูนะ เอ้าหนูว่าเฉย แม่ ทำไมอันนี้มันควรจะแบบ แบบแบบ คนละแบบวันนี้นะ เชื่อมเป็นสีดำเหมือนกัน ดูยังเห็นแล้วนะแม่เนี่ย เนี่ย ยังเห็นเนี่ย นี่ ยังเห็น อีกนิดนึง เสร็จแล้ว อันสีฟ้า ก็คือมาจากนู้นไง ห้างสีฟ้าแล้ว มือ
อุ้ยแม่ แม่หยิบลม
โมนี่ แม่
เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวถ้าแดดหายแล้วเดี๋ยวไปปั่นจักรยานกัน
อืม แต่ตอนนี้มันหายแล้วว่ะ
ใช่ อย่าพึ่งระบายสีให้เสร็จก่อน
แม่ หนูหนูว่ามันม่วงอ่ะมะม่วง แม่สวยไหม
สวยค่ะ
ไอติม
ไปไม่ไหวแล้ว เรากินไอติมแดงๆ
ไอติม
หนึ่งตัว
หนูหนูอยากเอานี้มาทับกันเตะ ทับก่อน ทับมันด้วย แม่หนูจะว่าอะไรให้ดูนะ เนี่ยหนูว่าเป็นเป็น ตอนคืนหนูว่าไม่เป็นหรอก แต่ตอนเช้าหนูว่าเป็นตลอด แม่ ผีเสื้อ นั่งดีกว่า หนูว่า ไม่เป็น
ใคร ว่าเสร็จยัง
หนูหนูไม่ว่าเช็ด
ว่าจะไม่เสร็จใช่ไหมถ้าว่าเสร็จแล้วไปปั่นจักรยานให้ทุกคนดูกัน
ว่าหวานเดี๋ยวไหม
ปั่นเย็นๆเถอะ
ไม่เอาปั่นจักรยานนี้หรอก
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวย่าบ่น
พี่ก็เล่นเซิร์ฟสเก็ตนะพี่ เล่นกับหมา เฮ้ยลืมไปนี่หว่า
ปิดคลิปได้แล้วมั้ง สิบสามนาทีแล้ว
ขอพาไปดูหมา
มันยาวเกิน
ได้ไหม ให้พาไปดูหมามา แป๊บนึงนะ รอพิมพ์อยู่แต่ไม่รู้พี่จะทำเป็นอะไร แต่เล่นแต่เล่น
เราปิดคลิปก่อน เล่นกับหมาไว้คลิปหน้ามันจะได้
บ๊ายบายบ๊ายบายเร็ว
ปิดดีๆสิ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย